ครับ วิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม powerpoint ในการนำบันทึกการนำเสนอการเรียนการสอนพร้อมทั้งเห็นหน้าครูผู้สอนไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเตรียมสไลด์ powerpoint นะครับที่เราจะมานำเสนอ ให้กับเด็กๆนะครับ โดยที่โปรแกรม powerpoint นั้น ก็จะแนะนำให้เป็นเวอร์ชัน ที่เป็นปัจจุบันนะครับ เวอร์ชันใหม่หน่อยเพื่อที่จะ มีปุ่มริบบอน แถบของการที่จะบันทึกวิดีโอการสอนตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดูนะครับตรงแถบด้านบนตรงนี้นะครับ ที่เราจะทำการบันทึกนะครับลำดับแรกเลยเรามาเลือกที่การบันทึกหรือ Record ตรงนี้นะครับ ด้านบน ถัดมานะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีปุ่มบันทึกสไลด์นะครับ ก็จะมีให้คลิกเลือกตั้งแต่สไลด์ปัจจุบันเลย หรือว่าบันทึกจากจุดเริ่มต้นนะครับ ในที่นี้ก็จะแนะนำ ที่มาแนะนำก็จะเป็นบันทึกสไลด์ปัจจุบันตรงนี้นะครับ ก็คือหน้านี้นั่นเองนะครับ พอคลิกเสร็จปุ๊บนะครับ สังเกตเห็นมุมล่างขวานะครับ ก็จะเห็นหน้าตาของครูผู้สอนขึ้นมาแล้วนะครับ แต่วิดีโอนั้นยังไม่ถูกบันทึกนะครับ วิดีโอจะถูกบันทึกก็ต่อเมื่อนะครับ จะสังเกตเห็นปุ่มบันทึกด้านบนซ้ายนะครับ เมื่อเรากดปุ่มบันทึกวิดีโอถึงจะถูกบันทึกนะครับ หากเราบันทึก ถ้าเราบันทึกวิดีโอเสร็จ เราก็สามารถที่จะหยุดวิดีโอจากปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำเครื่องมือในการนำเสนอ ไป ในระหว่างการนำเสนอให้กับนักเรียนนะครับตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายขวาสามารถที่จะคลิกเลือกสไลด์ ที่เรามีนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับ ก็จะมี เครื่องแถบเครื่องมือ อาจจะเป็นตัวชี้ที่เป็นเลเซอร์นะครับ มีดินสอนะครับ มีแถบดินสอ มียางลบ แล้วก็มี ปากกาเน้นข้อความนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบการบันทึกวิดีโอสั้นๆให้ดูนะครับ ครับก็จะนับถอยหลังนะครับ test test 1 2 3 4 ครับ เป็นการบันทึกวิดีโอการเรียนการสอนโดยที่ เห็นหน้าของครูผู้สอนไปพร้อมๆกันครับ พอเรา จบการบันทึกแล้วนะครับ เราก็จะมากดปุ่มหยุดการบันทึกตรงนี้นะครับ ถัดมานะครับคุณครูสามารถที่จะ ปิดหน้าต่างตรงนี้ตรงมุมด้านบนขวาได้เลยนะครับ ปิดหน้าต่างตรงนี้ลงไปก่อนเมื่อเรากด หยุดการบันทึกตรงนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ วิดีโอจะยังไม่ถูกบันทึกออกไปนะครับ คุณครูสามารถที่จะจัดตำแหน่งนะครับ จัดตำแหน่งของ ครูผู้สอนไว้ตรงตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ ตามใจชอบได้อีกครั้งสามารถ ย่อหรือจะขยายเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้วิดีโอจะถูกส่งออกไปก็ต่อเมื่อคุณครูมาคลิกตรงคำว่าส่งออกไป หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็นคำว่า export นะครับ คลิกตรงนี้เป็นลำดับถัดไปนะครับ พอคลิกแล้วเราก็จะเห็นหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมานะครับ คุณครูสามารถที่จะ เลือกนะครับขนาดความละเอียดนะครับ ตั้งแต่ ความละเอียดสูงไปจนถึงความละเอียด ต่ำนะครับ เมื่อเราคลิกเลือกความละเอียดเสร็จแล้วนะครับ คุณครูก็ สามารถนำมาคลิก ก็มาคลิกที่การสร้างวิดีโอได้เลยนะครับ พอคลิกสร้างวิดีโอเสร็จนะครับ คลิกสร้างวิดีโอเสร็จ เขาก็จะมีให้เลือกนะครับว่าเราจะ นำวิดีโอตรงนี้ไปเก็บไว้ที่ตรงไหนนะครับ สมมติผมเก็บไว้ที่ My Video นะครับ ตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยกดบันทึกนะครับ ครับตรงนี้ระหว่างการบันทึกนะครับ โปรแกรมก็จะทำการสร้างวิดีโอขึ้นมานะครับ ระหว่างการสร้างวิดีโอตรงนี้คุณครูอย่าเพิ่งปิดโปรแกรมไปไหนนะครับ หรือคลิกกากบาทตรงนี้นะครับ รอจนกว่า วิดีโอจะถูกสร้างขึ้นหรือ Export ออกไปนะครับ ใน แหล่งที่เราจัดเก็บเมื่อสักครู่นะครับ พอ Export ไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมา เช็คไฟล์เรานะครับ เมื่อกี้ผมเอามาเก็บไว้ที่ My Video นะครับ ไฟล์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูนะครับ ทีนี้ก็ จะได้ไฟล์ในการที่เราบันทึกวิดีโอการสอนโดยใช้ PowerPoint อย่างง่ายเลยนะครับ ครับหาก คลิปนี้มีประโยชน์นะครับ สามารถช่วยแชร์ช่วยส่งต่อไปสำหรับคุณครูที่อยากจะ นำเสนอการเรียนการสอนบันทึกการเรียนการสอนแบบนี้นะครับ ไปให้กับเด็กๆ หรือคุณครูท่านไหนมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถ คอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็น ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ขอขอบคุณครับ